ขอจักบักเม่นๆจักบาทหนึ่งได้แม่ โอ้ได้บักเม่นๆอีหลีครับพี่น้องมึงเนี่ยพี่ โอ้ย คือว่ามันกบเถ่า สุกแล้วล่ะครับพี่น้องปานนี่ นี่ ปิ้งกบทรงเครื่องสไตล์มั่วซั่ว <laughs> เป็นหยังงง ยังงงอยู่ครับพี่น้อง ในบ้านผมยังงงอยู่กับลาบงัวแก้วผมอยู่ <laughs> บ่เสียบ่เสีย สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกเช้านี่ก็พาพี่น้องมา เลาะเบิ่งแงบคือเก่า ใส่ใบไม้เก่าครับพี่น้อง ฝนก็ยังลิ้นคือเก่าฟ้าก็บ่ทันได้เปิดมื้อนี้ไปลุ้นกันครับพี่น้องเช้านี้ ว่าสิหมานบ่กับไม้เก่านี่ไป หลังแรกใส่ไว้ข้างกันแท่หน้าเขาดอครับพี่น้อง นี่ <laughs> คือมิดแต่เนาะบาดนี้ ไม้เก่ามันก็สิ เป็นสีเหี่ยวๆเนี่ยอยู่ดิ เอ้ยไปหาเบิ่งหม่องใหม่บ่ได้โอ้ย มิดซีรีครับพี่น้อง บ่มีหยังเกิดขึ้น หลังแรก อืม เหงื่อมันบ่ได้ได้ที่พร้อมแหละ อืม งั้นบ่ได้เหม็นดี เพิ่งได้เหงื่อมาวังเขาแรงก็เลยมาสับสดๆใส่เลย แสดงว่า กินยังบ่ได้ได้ ไปครับพี่น้อง หลังสอง ก็ใส่ไปข้างๆกัน โอ้ยหลังแรก <laughs> มิดไปแล้วหลังสองสิมีโตบ่ ข้างๆกัน โอ้ยบ่คือมากนะหัวเด้บัดนี้ เจ้าของมาใส่เองนี่เป็นจังซี่โลด <laughs> มีโตก็พี่น้องหลังนี้เบิ่ง กบใส่ซ้ำเมื่อวานนี่ล่ะ <laughs> อ้าว จังใดก็มีโตเด้อครับพี่น้องโตหนึ่ง <laughs> โอ้ย บ่เข้าท่าเด้บัดนี้ บ่คือเมื่อวานนี่ สงสัยต้องเปลี่ยนไม้แล้วมันบ่แม่นดอกนี่มาใส่ไม้เก่ามันก็สิเบิดโตบ่นั่นแหล้วเนาะ ไป บวกนี่โดนไปเก้าโตแล้วครับพี่น้องเมื่อวานนี่ มาเบิ่งมื้อนี้กันนะ เบิดโตหรือยัง ก็สิเบิดตัวโดนไปปานนั้นติ แต่เห็นอีหยังติ่งอยู่ในน้ำอีกแล้วพี่น้อง เห็นน้ำสะเทือนยุบๆอยู่ มันกันนะโอ้ย โอ้ ยังคือเก่าครับพี่น้องบวกนี่ ถึงสิบ่คักคือเก่าแต่ว่าก็ยังคือเก่า สามแต้ม <laughs> โอ้เบิ่งเนี่ยเงียเพียนแอดแสนเลยครับพี่น้อง เบิ่งสามตัวเพิ่น สามตัวนี่ซัดเอา ซัดเอาเบิดเลยเงีย ดีกันละวะจังบ่ได้ จังบ่ได้ล่าง อ้าว ลังนี่มานอยู่ครับพี่น้อง <laughs> บวกเก่า ผลงาน บ่ผิดหวังอีหลีสงสัยโตสิเบิดบวกนี่ <laughs> เหลือสามโต ปะ หลังข้างๆกัน บวกเก่า น้ำสะเตือนอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้บวกนี่นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ ฮิ ต้องมีโตเลยน้ำจังเสนียนานว่าแล้วว่าแล้ว โอ้บ่ผิดหวังอีหลีครับพี่น้อง โอ้ได้สองโตครับพี่น้อง ฮิ สองตัวแต่ว่ามีโตสีเม่นๆแบบนึง นะ สรุปบวกนี่ สองหลังหาโตครับพี่น้อง เบ้ยบ่ธรรมดาอีหลี ปะ หลังสุดท้ายใส่ไปหิมปลาครับพี่น้อง ข้างน้องสาฮี มาเบิ่งกันบ่มีหยังก็คือบ่มีแล้วล่ะโอ้ย เหลียวเห็นแต่ไก่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ทรงก็สีฟ้าว เหลียวเห็นแต่ไก่แล้วมิดซีรี กบหน่อยคือโมเมนต์โมเมนต์ครับพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นหลังสุดท้ายแล้ว ขอจักบักเบิ้นเมนจักบาทหนึ่งได้ไหม โอ้โหได้บักเบิ้นเมนอีหลีครับพี่น้องมึงเนี่ยพี่ โอ้ย คือว่ามันกบเถ่าบ่เถ่าบ่เถ่าบ่เถ่าโอ้ โอ้ทองเหลืองอ่างลาง สองโตครับพี่น้องหลังนี่ สองโตเต้บักสีเม่นๆเลยพี่ บักพี่พี่ โอ้ หลังสุดท้ายนี่ไว้ใจได้อีกแล้วเบิ่งเนี่ยพี่โอ้ ไปไปเดี๋ยวผมไปสรุปผลงานในเบื้องบาทนี้ ถึงสิไม้เก่าแต่ว่าก็ถือว่ายังหมานอยู่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเบิ่งบักมีรถนี่ เดี๋ยวผมจับบักมีออกมาให้เบิ่ง โอ้ พี่ครับพี่น้อง <laughs> เอเอเปบเลยเบิ่งเนี่ยกินจนอ้วนเลยแล้ว เนี่ยเอาเข่าพังแยงไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเสียว ตัวเดียวซ้ำได้สีมันเหม็น อืม อืม จกออก นี่ ข้างน้องซานี่ถือว่า ของดีอีหลี โอ้ กินปลาเต็มท้องเปลี่ยนแอดแสนเลยสองตัวสองตัวกินเงี้ยหลอดแอดแสนเลยครับพี่น้องมึงเนี่ยพี่ แดนไม้ลายเลย แล้วก็ซิมีตัวน้อยๆแน่ๆครับพี่น้อง ตัวน้อยๆสีบ่เม็นดอก ที่เหลือก็สิเป็นไส้นี่เบิดเลย นี่ครับพี่น้อง นี่สิเป็นไส้นี่ทั้งเบิดเลย นี่ครับพี่น้องผลงานมันนี่ ได้กบใหญ่ ตัวหนึ่ง แล้วก็กบน้อยทั้งเบิดจักตัววะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครับพี่น้อง ผลงานเช้านี่ กบสิบตัวได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ปะหาเห็ดแนวกินง่ายครับพี่น้อง สุกแล้วล่ะครับพี่น้องปานนี่ นี่ ปิ้งกบทรงเครื่องสไตล์มั่วซั่ว <laughs> มาครับพี่น้องบ้านนี้ นี่ล่ะครับพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ กบทรงเครื่องกับ ลาบงัว ลาบงัวเขียว
เฮ้ย ลาบงัวไหน
ลาบงัวเขียวเด้ <laughs> อ้าวแม่บ้านผมงงครับพี่น้องบ่ฮู้จักลาบงัวเขียว <laughs> นั่นล่ะลาบงัวเขียวเขาเอิ้น
ฮะ
<laughs> เฮ้ยได้ตกจงตกใจเด้แค่ซอยไหม เออ <laughs> ฮู้จักลาบงัวเขียวนี่เด้นี่นั่นล่ะเขาเอิ้นลาบงัวเขียว
ไม่
<laughs> โอ้มึงเนี่ย เป็นหยังงง ยังงงอยู่ครับพี่น้อง ในบ้านผมยังงงอยู่กับลาบงัวเขียวผมอยู่ <laughs> บ่เสียบ่เสีย <laughs> มามามาครับพี่น้องบาดนี้ กินข้าวง่ายนำกันเด้อ กบทรงเครื่อง <laughs> ได้ตัวบ่ใหญ่ก็ กินตัวบ่ใหญ่นี่ล่ะแซ่บคือกัน ลาบงัวเขียวกันเลย อืม อืม ติดการอยู่เนี่ย เห็นว่าก็ได้ตัวใหญ่อยู่พี่ ใหญ่อยู่เนี่ย อันนี้ผม ทรงเครื่องแบบว่าเอาตะไคร้เอา หอมลงปรุงเครื่องดีๆแล้วก็จั่งมา หมัก หมักไว้อืม
อืม นัว
ได้การได้การ อืม
นัวนัว
พอดีครับพี่น้องพอดีรสชาติใช้ได้ อืม อืม ยัดใส่มันพร้อมเลยพี่ ยัดเข้าไปในปากมันพร้อมตะไคร้ อืม มันก็แซ่บนั่นแหล้ว แซ่บไปใส่ตะไคร้ปานนี้น้องก็อยากกินน้ำกับพี่น้องบ้านนี้มึงแนวเพิ่น เอา อืม ห้ามถึกมือนะห้ามถึกมือนะกินเมื่อบางอ่ะ หมาพันครับพี่น้องหมาพัน <laughs> สั่งได้บอกได้ยังบ่ได้ใหญ่อยู่ เฮาก็ได้ปีกว่าๆยังบ่ได้ถึงเวลาออกล่า เอามาที่มึง เดี๋ยวไปล่าหนูแล้วปีนี้ มึงอ่ะ กินหลายๆ เดี๋ยวพาไปล่าหนู